บ๊วยรวมรสจ้าดูค่ะ ถุงหนึ่งแน่นๆจุกๆเลยจ้า บ๊วยรวมรสค่ะ คุณลูกค้าสนใจค่ะ 1 กิโลอยู่ที่ 90 บาท ยังไม่รวมค่าส่งค่ะ 2 กิโลอยู่ที่ 200 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อ 3 กิโลค่ะ เอาไปเลยค่ะ 257 บาท รวมค่าส่งค่ะ นี่ค่ะ อยู่นี่ก็คือ 1 กิโลจุกๆเลยนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ ใต้ตะกร้าค่ะ ใต้ตะกร้าครูกุ๊กมีจำหน่ายนะจ๊ะ เลือกได้เลยจ้า ช็อปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดู เม็ดใหญ่ทุกเม็ดเลยจ้า อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ แซ่บๆจ้า บ๊วยรวมรสค่ะ ทักในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ อย่างแซ่บ กินทั้งเม็ดไปเลย นี่ค่ะ 1 กิโลนะคะ คุ้มสุดคุ้มเลยจ้า วันนี้ ทั้ง 3 ถุงนี้อยู่ที่ราคา 257 บาท ถุงละ 1 กิโลนะจ๊ะ นี่ค่ะ ถุงละ 1 กิโลจุกๆเลยจ้า 3 ถุง 257 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อ 2 ถุงค่ะ อยู่ที่ 200 บาทรวมส่งค่ะ 3 ถุง 257 บาทรวมส่ง คุ้มสุดคุ้มเลยนะจ๊ะ ครูกุ๊กขอบอกค่ะ มาดูไส้ในเขาเลยจ้ะว่าเขาจะ เป็นยังไงบ้างจ้ะไส้ในของเขานะจ๊ะ บ๊วยรวมรสครูกุ๊กกินแล้วติดใจแน่นอนจ้ะนี่ค่ะ มาดูค่ะ สีชมพูเป็นโรสพัมนะคะ นี่ค่ะ เม็ดใหญ่ๆ อร่อยแซ่บเวอร์จ้า บ๊วยรวมรสจ้า ถุงจุกๆนี้อยู่ที่ 1 กิโลค่ะ มาดูพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะว่าจะได้เยอะขนาดไหนเนี่ยค่ะ ดูดูดูโอ้สุดยอดเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ มาดู ดูค่ะ นี่คือล็อกชาดำค่ะ จะเป็นยังไงบ้างจ้าล็อกชาดำแล้วก็อะไรอีกนะ นี่ค่ะ มาที่ Lover Palm นะคะ หรือว่าคุณครูภาษาอังกฤษจะเอาไปเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนได้เลยนะคะ What fruit can you eat ค่ะ ดูนะ เป็นอะไรนะคะพี่เคมันนี้ล็อกชาดำค่ะ จะแซ่บเวอร์ขนาดไหนนะคะ ดูว้าว ดูดูดูเม็ดใหญ่ๆเลยจ้า เม็ดใหญ่ๆเลยนะ อย่างแซ่บเลย ยิ่งกินยิ่งแซ่บ ร่อนไม่ติดเม็ดเลยนะคะ ไอพี่เข็มลองชิมไหมพี่เข็ม อ่ะ cherry plum นะคะเชอร์รี่ บ๊วยรวมรสค่ะ จุกๆเลยนะคะ นี่คือ 1 กิโลนะคะ 1 กิโลที่คุณครูกุ๊กชิมไปแล้วค่ะ 3 เม็ดเลยนะ เนี่ย คุ้มสุดคุ้มจริงๆค่ะ ขอบอก 1 กิโลอยู่ที่ราคา 90 บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ แต่ถ้า 2 กิโลค่ะ รวมค่าส่งอยู่ที่ 200 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อ 3 กิโลค่ะ เอาไปเลยค่ะ 257 บาท รวมค่าส่งนะจ๊ะ แซ่บจริงๆค่ะ ขอบอกค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอารสไหนบ้างนะจ๊ะ ดูค่ะ Rose Plum นะคะ Rose ก็คือดอกกุหลาบนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษได้ด้วยบ๊วยรวมรสได้เลยนะจ๊ะเนี่ยค่ะ Rose ก็คือสีแดงค่ะ Rose are red, violets are blue, sugar is sweet and I love you วิญญาณครูภาษาอังกฤษสูงเข้ามาเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ Rose Plum บ๊วยรวมรสจ้าดูค่ะ ถุงหนึ่งแน่นๆจุกๆเลยจ้า มีรสอะไรบ้างคะ สีเหลืองเนี่ยก็คือ โอ้ย ขอแว่นตาหน่อย บ๊วยรวมรสจ้า บ๊วยรวมรสจ้าดูค่ะ ถุงหนึ่งแน่นๆจุกๆเลยจ้า